สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายที่ฮักแพง ทุกหม่องทุกแจเนาะค่ะเนาะ เออมื้อนี้ ลินลี่คนผู้ให้เนาะค่ะ สิมานำเสนอ เมนูบ้านๆเนาะค่ะคือ ก้อยหอยเชอรี่นะคะ นี่คือหอยเชอรี่เนาะค่ะที่หนึ่งที่ต้มนะคะ นี่แล้วเนาะค่ะ มีผู้ใหญ่ใจดีฝากมาให้เนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้นี่ดีสิมาก้อยนะคะนี่ มีอะไรบ้างนะคะ นี่คือ ข้าวคั่วพริกป่นผงนัวนะคะ นี่คือหอมแดง หอมปีหรือว่าผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็ต้นหอม มีปลาร้า มีน้ำปลานะคะ ค่ะ อันดับแรก นี่ดีกะ นี่คือน้ำปลาร้านะคะ กะด้วยสายตา นี่คือ มะนาวสองซีก ค่ะ คนทุกอย่างเข้าด้วยกัน ค่ะ เมื่อ กะว่าเข้ากันแล้วนะคะ โอ้อยากมืดเนาะพี่น้อง ว่าตอนนี้ ไม่มีแดด <laughs> ก็ใส่หอมลงไปนะคะ ค่ะบ่ต้องชิมยากนะคะ นี่ดีเฮ็ดกับข้าวทุกมื้อ กะเป๊ะๆนะคะ มาแล้วรับรองบ่เค็มกระจาง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นค่ะ ที่จริง ออกมาพอดีแซ่บนะคะ เพราะว่า นี่ดีกะ ทำกับข้าวทุกวันนะคะ รู้ว่าต้องใส่ประมาณไหนนะคะ เลย แขกไม่รับเชิญนี่หอมเชียว ค่ะ นี่คือเรียบร้อยนะคะ ก้อยหอยเชอรี่ค่ะ ค่ะออกมาเรียบร้อยนะคะก้อยหอยเชอรี่เนาะค่ะ หอยอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ นี่คือ ผักกินกับนี่ ผักสะเม็กนะคะพี่น้อง นี่คืออัน ใบมะตูมซาอุ นี่คือใบชะพูนะคะ นี่คือ ยอดกระถินอ่อนนะคะลิลี่สิมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะ เที่ยวเขาห้องน้ำ เพิ่นเอิ้นว่า กระเพาะปัสสาวะอักเสบนี่ อันจะต้มเนาะค่ะนี่นี่จำได้เห็นผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ด ต้มใบชะพูนี่กินกินน้ำมันเนาะค่ะ หายเป็นปลิดทิ้งนะคะ นี่คือ เออ เป็นสมุนไพรบานๆนะคะ กินแล้วมีประโยชน์หลายอย่างเนาะค่ะ นี่คือก้อยหอยเชอรี่นะคะ ค่ะพี่น้องป้องปาย ไอ้ยอดอ่อนๆของไอ้กระถินเฮานี่ ทานสดๆนี่ เป็นยาบำรุงหัวใจบำรุง เอ่อ แก้โรคหัวใจเนาะช่วยขับระดูนะคะ ดอกนี่ก็ทานดอกนี่ทานสดๆเป็นยาบำรุงตับบำรุงประสาทตาเนาะค่ะเนาะนี่คือ สมุนไพรใกล้ตัวสมุนไพรริมรั้วนะคะ ค่ะนี่คือยอดกฐินนะคะ ประโยชน์ของยอดกฐิน ค่ะพี่น้อง หมากฮุงหรือมะละกอนี่ก็มี คนใจดีฝากมาให้นะคะอุ้ยดีดีนี่ อุ้ยอยากยึดกินนะคะ <laughs> เดี๋ยวคนโน้นคนนี้ก็ฝากมาให้เนาะค่ะ
มะฮุ่งสุก
หุ่งเหิมนะคะ
มะฮุ่งเหิม
วันนี้จะตำมะฮุงค่ะ พ่อเนาะอิ่มบ่ซ้ำเนี่ย
พ่อพ่อ
นี่เนาะค่ะเนาะ มีการ มีการยื่นหมูยื่นแมวกัน
บ่
อันนี้ เกฟ้าเห็นพี่ลินดีแซ่บ เอามาฝาก
อยากกินข้าวแซ่บ
อืม
อยากกินข้าวแซ่บ
พี่ลินดีก็สิมีได้ให้ห้ามเปิด
ห้ามเปิด <laughs> ฮอดบ้านจั่งเปิด
ฮอดบ้านจั่งเปิดบ่ให้เบิ่ง
<laughs> บ่เปิดเด้อพี่น้องเด้อนี่บ่เปิดจ้ะบ่เปิด
<laughs>
<laughs>
<laughs> พี่ไม้ค่ะ
โอ้ใส่ปลาแดกใหม่เพิ่นบ่
อืม
สุดยอด
พี่ไม้เป็นพระเอก
สุดยอด สุดยอด
น้ำปลาขวดสุดท้ายแล้ว
สปอนเซอร์บ่มาลงบ่ น้ำปลาเบิดแล้ว
ไอ้บ่สิให้บ่น้ำปลา
บ่มีคนซื้อให้บ่น้อน้ำปลานี่น้อ
ค่ะนี่คือมะเขือมะนาว อุ้ย ลงไปแล้ว นี่คือน้ำตาลกับผงนัวไม่เห็น เซ็นเซอร์ ฝีมือตำมะฮุงยายลิลลี่
ยวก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 
ค่ะ
อุ้ยหอมบักนาวลืมเก็บมาให้ละบักนาวก็ได้
คนยังมีอยู่สิเขามีคนหายอยู่ภาษา
แม่นบ่
อาจสิเบิดซะก่อน
ยังมีอยู่
ไปกินน้ำ
อืมมาปรุงเพิ่มนะจ๊ะพี่น้องจ๋าอันนี้ตำหลวงพ่อ <laughs>
ฮะ
อันนี้ตำหลวงพ่อ <laughs> อ้าวหลวงพ่อใส่ผ้าเหลืองเนาะ <laughs>
คือว่าน่ะ เออ โอ้
มาปรุงอุ้ยหอมจังเลย ขึ้นกระเพาะมากเลย
ค่ะนี่คือหอย
หอยนะคะ อันนี้หอย
นี่คือหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ต้ม
เอามาต้มนะคะ
อันนี้กินกับหรือใส่
อะไรเนี่ย
ฮอทดอก
แล้วแต่อยากใส่ก็ใส่ อยากเอานั่นก็เอานั่นเลย
มันจะมีสีสันเนาะ
อืม ที่ทำแบบนี้ไม้เซลฟี่หักนะคะ
อืม
<laughs> ไม้เซลฟี่เจลิลี่หักค่ะ โอ้ยน้ำลายแตกน้ำลายแตนน้ำลายไหลนะคะ พี่น้องจ๋า
วันนี้ตำถาดนะคะ
อืมตำถาด โอ้ยน้ำลายไหล
ใส่ ใส่ถาด
ไหลไหลน้ำลายไหลจ้า
เอาเรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
อืม
หยวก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 ใส่ผักหอมเปรย์ตำถาดเจลิลลี่ค่ะ วันนี้ไม่เห็นหน้าคนนะคะ เปลี่ยนรูปแบบใหม่ <laughs> เห็นหน้าหลายก็สิเบื่อกัน ก็เลยบอกว่าไม่เห็นก็ได้ค่ะ ยวกลงจ้ายวกลง โอ้ย เป็นตาแซ่บแท้จ้ะพี่น้องจ้า ตำถาด ตำถาดจ้ะพี่น้อง เจ๊ลิลลี่ค่ะ
โอ้ยเสียงกบ
กำลัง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 
อืม
กำลังกำลังเห็นหน้าไหมคะ โชว์หน้าไหมเจ๊ลิลลี่ อะค่ะ นี่ค่ะ นี่แหละค่ะ สุดยอดแซ่บค่ะ แซ่บมากเลยนะคะ ตำถาดเจ๊ลิลลี่ค่ะ
เอาสองตรงนี้
ส่องตรงนี้เหรอคะ โอ้โห สุดยอดค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มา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  <laughs> มากินแนวแซ่บๆเลยค่ะ
แนวเจ็บท้อง
บ่เจ็บนะ
<laughs>
<laughs> ค่ะนี่คือ
แนวเจ็บท้อง
ตำถาดฝีมือ
จะไม่จมจะไม่บ่นนะคะ กินแล้ว
ยายลิลลี่ ค่ะนี่ก็คือ
เมนูอะไรคะเนี่ย
อันนี้คือ
โอ้ยนั่น
แมงสะดิ่ง กินแล้วอย่าสะดิ่งนะ <laughs>
จ้า <laughs>
ค่ะนี่คือแมงสะดิ่งนะคะ
อืมฝีมือเจ๊ลิลลี่ แซ่บๆค่ะพี่น้องแซ่บๆละ แต่อยากสุดก็คือนี่แหละค่ะ
ก้อยหอย
ก้อยหอยค่ะ พอดีไม้เซลฟี่เจ๊ลิลลี่หักค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะ ก้อยหอยจ้ะ มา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 กินน้ำกันจ้ะพี่น้อง แซ่บแซ่บนัวนัวค่ะ
ขาตั้งกล้องตรงแซกกล้องนั้น มือหนักไปแน่จังหน่อย เบิดสองแล้วเด้อ
อืม
ขาตั้งกล้องสองอันแล้วยังไปไม่ถึงไหนเลย <laughs> กะกะสำนีเนาะบ่เอาอีก
เอากาวตะสางติดเอา แล้วหมุนก็ใช้หมุนไปหมุนมา
ยำดังๆ อยากกินเหมือนนางเอกนะ
ยำยาก
แต่เพิ่นลืม เพิ่นทำฟัน
ยำยาก ต้องกินข้าวแล้วจะว่าบ่กินข้าวไปมันเจ็บกระเพาะ
อืม แซ่บมากแซ่บมาก
แซ่บใช่ไหมคะ อันนี้ ตำหลวงพ่อ
เจ้าสิบาท <laughs> บอกแล้วว่าตำพื้นก็บ่ตำ
อย่าให้บาปเด้อหลวง เอาบ่ มันคงเทิมเนาะ
ตำไผก็
ผ่ากระเลืองตำหลวงพ่อ
ตำไผ ตำไผก็บ่ตำนี่ไปตำลง
อย่าบาปแล้วหลวงพ่อหลวงพ่อเดี๋ยวเอาเข้าปากแม่ตอนมาพริก
ตำผู้เบา
หืม
ตำผู้เบาหาว
บ่บ่หาวบ่
ผู้เบากำลังหาวซ้ำ
อืมครับ
ค่ะเสียงแทรกมาคือพี่น้องทางสปป.ลาวเพิ่น
เพิ่นประกาศทุกมื้อแม่นบ่
เพิ่นเพิ่นเอาโหลบ่เพิ่นมีการมีงานเพิ่นก็สิประกาศติ
อืมถ้าบ้านติดกับสปป.ลาวค่ะ
ค่ะบ้านติดกับอั่นฝั่งสปป.
พี่น้องทั้งนั้น <clears throat>
ลาวเนาะเพิ่นประกาศฮ้อ
มากระจายข่าว
ปากจะลือเพิ่น <laughs>
บ่ได้กินหยังดอกเจ้าฟ้าว่ามันก็เฮ็ดกินกับเจลิลี่อยู่หั่นล่ะ
เป็นหยัง
มีคนถาม
อ๋อ
ยามเจ็บกระเพาะบ่ได้กินหยังดอกหว่าคือจะเฮ็ดกินกับเจลิลี่อยู่ว่าบ่กินหยัง <laughs> คันมาหาเจแล้วมันแซ่บเนาะมันหยังก็แซ่บเบิด
เหลือกินกับหมู่มันคัก
อืมบ่ได้เฮ็ดอิหยังพี่น้องชีวิตอยู่แต่กับโทรศัพท์
เป็นมาลำ
อืม
อืมอย่างบางครั้งข้อย
หลายอย่างเนาะ
อืมหลายอย่างอุปสรรคหลายอย่างนะว่าเอาซื่อ
ทางบ้านข้อยเขาบ่มีเดะกระจายข่าวพวกนี้
กินไหมแม่ง
อืม
อ่ะทอดเนื้อหมู
อืมแซ่บๆอะ
จ้ะไปปิ้งไก่ไป
หลายคนก็ท้อแท้ในการทำ YouTube เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเดินทางมาแล้วไปให้มันถึงเส้นชัยในเมื่อได้เฮ็ดแล้วก็ต้องเดินต่อไป
ฮอดยามใดก็บ่เป็นหยัง
อืม
เราก็อย่าบังคับตัวเองเนาะ
ใจมัก
ทำ ทำไปแบบมีความสุขเนาะค่ะบ่ให้มันว่าทำไปแล้วมีความทุกข์เราก็บ่ไม่ใช่คนดังเนาะค่ะ
แม่น ใช่
ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆบอกตัวเองจั่งซี้เนาะค่ะว่าเราบ่แม่นคนดังนะคะเรามาจากศูนย์เนาะมาจากลูกชาวไร่ชาวนาไม่ใช่ดาราเกาหลี <laughs>
ถามว่าสิอ่าอยากได้คลิปปังบ่อืมเป็นไปบ่ได้
โอ๊ยพอใจในสิ่ง <chuckles>
เพราะว่าเราไม่ใช่คนแบบว่าถูกใจพี่น้องเบิดทุกคนเนาะอุ๊ยตกใจ <laughs>
อย่างลำไย
แต่ว่าที่เฮ็ดทุกมื้อนี่คือเฮ็ดด้วยใจรักแล้วทีนี้บางครั้งเราก็ไปตามไปเบิ่งคลิปให้หมู่ก็ยังบ่ครบเนาะเพราะว่าเครื่องมือเราบ่หลาย
อืมที่นี่นะมีเครื่องเดียว
อืม
บางทีบางครั้งเห็นเพื่อนเขาไลฟ์สดก็อยากเข้าไปให้กำลังใจมันไปบ่ได้นะเราก็ติดคลิปเราเบิ่งคลิปอยู่
แม่น แม่น ไปบ่ได้แม่นอืม แล้วทีนี้แต่ว่าให้คือผู้อื่นเพิ่นอ่าลงทุนซื้อคือผู้อื่นเพิ่นนี่มันก็ซื้อบ่ได้เศรษฐกิจมันก็บ่ดีนำแบบนี้นะค่ะ
ขออนุญาตไปเช็ดขี้มูก <laughs>
<laughs> ก็เลยตามมีตามเกิด ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นนะ ฮอดยามใดก็เอายามนั้นนะคะพี่น้อง แต่ว่า อดหลับอดนอนบ่ นอนดึกนอนดื่นบ่นอนจ้ะ เป็นชีวิตวิถีชีวิตคืออยู่กับ YouTube แบบนี้แหละ ใจมันมักค่ะพี่น้อง ถ้าบ่มักก็เฮ็ดบ่ได้ผู้ใดสิมาพี่ว่านั่งเบิ่งโทรศัพท์เบิดมื้อเบิดวันว่ะ นั่งแล้วก็นอน นอนแล้วก็นั่ง เอาไปมาก็หนักไข่อึ้งลึงขึ้นไปทีนี้ เพราะว่ากินแล้วก็นอน ไม่ได้เดินไปไหน ไม่ได้ออกกำลังกาย เป็นแบบนี้แหละค่ะ ชีวิต ม่วนค่ะม่วน บ่ได้ซีเรียสเด้อค่ะพี่น้อง ม่วนอย่างเดียว
อืมแซ่บ
แซ่บมากเลยค่ะ หกนาที
อืมอืม แมงจีนายไข่
อืมไข่แม่นอยู่
แมงสลิงไข่
แม่น
เขาตองกินบ่ไหนละ
ฮะ
กินอยู่บ่
กินอยู่แล้วอีกเป็นตัวแบบนึงนะตัวน้อยๆนะข้าวแควอ่ะ อันนี้มันไข่มา
อืมปล่อยหอย มีแต่ของ ฝากของตอนนะคะมื้อนี้ โอ้ย ยายลินหลีนะน่ารักจะเป็นบ้าเลย
เนาะ
เป็นคนน่ารักมากๆเลย
อุ้ยไข่โต่ง
หอยนี่ก็ มีคนฝากมาให้
บ่อืมแซ่บเด้อบอกเพิ่นแหน่ว่าแซ่บ
อันนี้ก็มีคนฝากมาให้อันนี้ก็มีคนฝากมาให้
บ่ บ่ อืม แซ่บมาก
ขอบคุณมากๆนะคะ
อืม
สำหรับท่านผู้ใจดี ไม่ประสงค์ออกนาม
ให้เพิ่นรุ่งเพิ่นเรืองให้เพิ่นโต่งเพิ่นโตน
อืมให้ร่ำให้รวย
อืม แซ่บนัว จะฝากมาซื้อกาแฟบ้านเจลิลี่ นอนดึกค่ะพี่น้องกาแฟบ้านเพิ่นแซ่บแซ่บ
ปากซอย
อืม
ปากซอยเด้อค่ะ
แซ่บค่ะยี่สิบบาท นี่แหละเพิ่นใส่เฮ็ดถุงให้แบบนี้ค่ะ
ปากแก้วหกสิบเลย
อืมแค่ยี่สิบอร่อย <laughs> แซ่บค่ะ กินแล้วบ่นอนก็ได้ฮอดตีสี่ เชื่อบ่ เพราะว่าสั่งแบบเข้มข้น นอนยามกลางเว้นมาแล้ว ได้อีหลีเด้อ อยู่ถึงตีสี่ ไม่รู้อยู่ได้ยังไงก็ยังว่า กินกาแฟเพิ่นนี่นะ
อืม ซึ่งเจ้าก็แบบว่า เลือด ยูทูบเบอร์ เข้าไปใน
<laughs>
ร่างกายเจ้า
แม่น
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว <laughs>
<chuckles> แม่น <laughs> คืออยู่ได้ไงพี่น้อง
อืม
อันนี้น่ะ แต่ว่าจะ จะพยายามเพิ่เอ่อหลับตาอยู่หน่อยหนึ่งในช่วง อ่าตีหนึ่งเที่ยงคืนตีหนึ่งแบบนี้ หลับตาประมาณสามสิบนาทีเพื่อว่าอันนั้น แล้วก็คือมันก็ต้องตื่นนะเพราะว่ามันนอนบ่หลับค่ะ ขนาดเบิ่งคลิปส่ำนี้ยังบ่ทันเพิ่นเด้อพี่น้องอีหลีเด้อเว้าตามความเป็นจริงเลย อะไรจะขนาดอะไรจะขนาดไหนนะคะพี่น้องขา นี่แหละค่ะชีวิตยูทูบเบอร์นะคะ ก็ตามตามตามแบบนี้แหละค่ะก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง แต่ชอบกินกาแฟนี่มาก
มาเด้อ
บ่าวยางผ่าน
อ้าย
อ่ะ อาเจ
อ้ายลี่อ้ายลิลลี่
<laughs>
อ้าวก็อ้ายข้อยเนาะ
อายว่า <chuckles> อายยางมาก็บ่เอิ้น <laughs>
สิ สิมา <laughs> เจ้าก็ยังมีอ้าย <laughs>
<laughs> <laughs>
โอ้ย
หัวคนเจนี่ โอ้ย โอ้ น้อยพี่น้องเอ้ยจะปากก็ได้จะรีแล้วบ่เอิญอายเรากินข้าวนำเมื่อกี้นี่เราก็เลยเขิน โอ้ย โอ้ยอืม อืม อืม <laughs>
เด็กนครทูนออก <laughs> มันแซ่บมันรสจัดจ้านเนาะค่ะ
ขี่รถผ่านมาขี่รถมามื้อนี้นะโง่โง่ตัดหน้า
อืมโชค
โชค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 ก็เลยว่าจังซั่นล่ะอืมโง่ตัดหน้าพี่น้องเอ้ยทอปูมือนี่ล่ะก็ถือว่าใหญ่อยู่ซ้ำปูมือนี่นะใหญ่แฮงอยู่เด้
อืมเพิ่นว่าสิมีโชค
จักงูอีหยังแหละก็เลยว่าเอ้ยโชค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 เพิ่นย่างผ่านนะเพิ่นแลลอยผ่านนะแต่ก้าวห่างถือเลขคันเพิ่นผ่านมีงูผ่านหน้าตัดหน้าแบบนี้นะเพราะเฮาไปชนเพิ่นเนาะเฮาก็ปล่อยเพิ่นไปนั่นนี่นะ
กิน
อิ่มละ
อืม
<laughs> อีหลีแหละกินอะไรบ่หลายหยังวะกระเพาะมันบ่รับ
เห็นอยู่บ่เขา
อ้าว
เพื่อนเขากินในคลิปน่ะ
อืม
เขากินซอยกันจนยังแต่ถาด
<laughs> โอ้ยสิบ่ได้เบิ่ง YouTube เลยมื้อแลง <laughs> หน่อไม้ก็กินบ่ได้ได้กินอันนั้นกินหน่อยหนึ่งก็เลยมัน
หือ
มันแสบท้องมันรู้สึกอันนั้นเด้อ
แก้เผ็ด
บ่ผิดบ่แล้วก็
ไม่โดน อ้าว
ปิดไหม
มันกี่นาทีแล้ว
เออมันเกินแล้วสิตัดให้ว่ะ
อืม
ก็ปิดแล้วก็ตัดน่ะขอบคุณ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ทุกการติดตามทุกการรับชม
ค่ะ
ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ